มีใบเพชรมันก็จะเหมือนรับประกัน
ใช่
แล้วก็เขาจะมีแบบชื่อตั้งแต่รุ่นปู่ย่ารุ่นทวดอะไรเงี้ยเราจะไล่เรียงสายพันธุ์มา
เออ คือ เขาเรียกว่าให้เห็นต้นตระกูลเลยว่ามายังไงปลอดภัยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เวลาทำใบเพชรนี่เป็นความรู้ไปเลยละกันเพราะว่ารายการเรายังไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม อืมอืม อ่าฮะ
มันยุ่งยากไหม
จริงๆก็ไม่ยุ่งยากครับคือตัวพ่อตัวแม่มีใบเพชรปั๊บเนี่ยเราก็ไปทำเรื่อง กับสมาพันธ์สุนัขแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ย
ลงมาลงมาลงมาเขาน่าจะเล่นกันได้แหละเพราะว่าตัวเล็ก นะโอเคแล้วอย่างนี้จะตั้งชื่อให้ก่อนไหมปอ
เรามีจริงๆในใบเพชรมันจะต้องมีชื่อก่อนครับแต่ว่าเวลาเราเอาไปก็คนจะเอาไปเปลี่ยนชื่อกับสมาคมสุนัขก็ได้สมาพันธ์สุนัขอะไรเงี้ยเขาจะมีเหมือนหมาแต่ละตัวถ้ามีใบเพชรมันก็จะเหมือนรับประกัน
เออ เออ ใช่
แล้วก็เขาจะมีแบบชื่อตั้งแต่รุ่นปู่ย่ารุ่นทวดอะไรเงี้ยเราจะไล่เรียงสายพันธุ์มา
เออ คือ เขาเรียกว่าให้เห็นต้นตระกูลเลยว่ามายังไงปลอดภัยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เวลาทำใบเพชรนี่เป็นความรู้ไปเลยละกันเพราะว่ารายการเรายังไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม อืมอืม อ่าฮะ
มันยุ่งยากไหม
จริงๆก็ไม่ยุ่งยากครับคือตัวพ่อตัวแม่มีใบเพชรปั๊บเนี่ยเราก็ไปทำเรื่อง กับสมาพันธ์สุนัขแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยครับ
เออ
เราก็ต้องจำว่าตัวไหนออกก่อนออกหลังแล้วเขาก็จะไล่เรียงให้ว่าพ่อชื่ออะไรใน
คือควรจะจำให้ได้จริงๆแต่
ก็ดีครับเพราะว่า
ตอนแจ้งจะมั่วก็ได้
ตอนแจ้งก็มั่วก็ได้แต่ว่า
<laughs> เพราะมันออกเป็นนาทีนะหมาเนี่ย
ทุกตัวก็ตั้งชื่อหมาไปให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีค่าบริการนิดหน่อยหลักร้อยครับ
อ๋อ อ๋อก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เออนะทีนี้เนี่ยพี่อยากจะรู้ว่า คือที่เอาหมาออกเลยคือเราจะเอาเรามานั่งไง
อ๋อเราจะนั่ง ผมก็เอ๊ะเราเอาออกทำไมค่อยๆผมขอโทษที่ผมไม่ได้เตรียมเก้าอี้ไว้ให้นะ
เออไม่หรอกอยากจะปล่อยให้เขาวิ่งเป็นอิสระอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
นิสัยของเขาจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเริ่มมาเลี้ยงเรารู้สึกชอบและไม่ชอบนิสัยยังไงของเขาบ้าง
ที่ผมชอบนะคือมันขี้เล่นแล้วมันเป็นมิตร
เออมันใจดีจริงไหมเขาบอก
ใจดีมากพี่คือโจรมาเนี่ยคาบของออกไปให้เลย
อืม <laughs> อันนี้ก็ใจดีเกินไป
ใจดีจริงๆไม่ว่าใครจะมาดึกๆไม่สามารถเลี้ยงเพื่อแบบเพื่อ
เพื่อเฝ้าบ้านไม่ได้นะ
เฝ้าบ้านได้ก็คือ เป็นมิตร ขี้เล่นแล้วมีความซื่อคือไม่ได้แบบเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ยคือเขาจะแบบสอนง่ายอะไรเงี้ยครับ
เออ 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 เออเออเออเคย
บอกอะไรก็ฟัง
เออเคยสอนแบบว่ายกมือไหว้ขอบคุณหมุนตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็พอได้ครับเบสิกคือจริงๆแล้ว
เหรอได้เร็วไหมได้เร็วไหม
วันเดียว
เฮ้ยเหรอ
ผมเอามาตัวแม่เขาเนี่ยคือเอามาวันเดียวสอนนั่งสอนขอมือได้เลย
เอ้ยเอ้ยโอเคนะ
มันแบบ มันฉลาดมากครับพันนี้ยิ่งถ้าแบบมีเวลาสอนคำสั่งเขาเนี่ยจะสนุกมาก